สวัสดีค่ะ ชาววันพฤหัสนะคะ คลิปนี้ก็เป็น Biweekly Report นะคะ หรือว่าเป็นดวงรายปักษ์นะคะ ประจำปักหลังของเดือนตุลา 2568 นะคะ ก็จะเป็นตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2568 นะคะ ก็เป็น Bi-weekly เนาะก็ จะเป็นการใช้ไพ่2สำรับนะคะ ก็จะเป็นสำรับนี้Cosmic Circle Tarot นะคะ ที่โบจะใช้ดูในเรื่องพลังงานของคุณนะคะสำหรับนี้ แล้วก็จะใช้สำรับนี้นะคะ Wandering Star Tarot นะในการดูในเรื่องของการงานการเงินความรักอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรให้มันเสียเวลา แล้วก็มาเริ่มดูกันเลยดีกว่าเนาะในเรื่องของพลังงานของคุณในช่วง2สัปดาห์นี้ก่อนนะ เอากลับมาใช้อีกแล้วนะสำหรับนี้ไม่ได้เอามาใช้นานมากมากเลยนะคะ <laughs> สวยมากเลยน้องสีม่วงโบน่าจะพรีมานานแล้วเหมือนกัน ซื้อมานานแล้วสั่งมานานแล้วจำไม่ได้เหมือนกันว่าซื้อกับที่ไหนอ่ะแต่ว่าแบบ ก็ซื้อมานานแล้วค่ะ มา Cosmic Circle Tarot นะคะ เขาดูพลังงานของคนที่เกิดวันพฤหัสในช่วง2สัปดาห์นี้ก่อนนะ พลังงานของคนที่เกิดวันพฤหัสในช่วงปักหลังนี้ พลังงานของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะในช่วง2สัปดาห์นี้โบมองว่า คุณก้าวข้ามก้าวผ่านความกลัวบางสิ่งบางอย่างในจิตใจ หรือว่าคุณกล้าเผชิญแล้วก็พร้อมที่จะเสี่ยงกับการทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอะค่ะ คุณไม่กลัวแล้วคุณไม่กลัวแล้วนะคะกับเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะมันไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบ ปุบปับฉับพลันแบบโอ้มันเกิดจาก น้ำพักน้ำแรงของคุณมันเกิดจากความพยายามของคุณนะคะคือคุณไม่ปล่อยให้โอกาสที่ คือโบมองว่าคนเกิดวันพฤหัสอะมันเป็นในลักษณะที่สิ่งที่คุณเคยทำหรือว่าพลังงานของคุณที่เปลี่ยนแปลงมาณตั้งแต่ตอนนี้ จนถึงตอนนี้โบมองว่า มันเกิดจาก ตั้งแต่ ในอดีตก่อนหน้านี้